ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชัตทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่โอเวจีมหานรกจนถึงพรมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าทีเจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเรืเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพตหรฤาษีดาวดบทั้งหลายชาบังหมดชารับแหลเจ้าสำนักเจ้าฤทิเจ้าในกาเกติอาจารย์รรมกังววททั้งหลายภาคมืดภาคมานทั้งหลายยักษ์ศรยักษ์สารท ครูครูบาอาจารย์เราลูกศิษย์สาวกทั้งหลายที่พ่วงพันกันมานะบริวารที่พว่วงพันกันมาทั้งหมดนั้งสิ้นนะในทุกยุคทุกสมัยในทุกวันแคลนด์แดนนะเราจิตยานทั้งหมดนั้งสิ้นนะน้อมใจขอขอมากรรมเดยพร้อมเพียงกัน <c oughs> นะโมตัสะพระคกะวะโตอรหะโตสัมมาสัพพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังคัจฉามิธัมมังสรานังคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิทูติยัมปิพุทธังสรานังคัจฉามิทูติยัมปิธัมมังสรานังคัจฉามิ ทุติยมปิสังขังสันนังกชามิตะติยมปิพุทธังสันนังกชามิทะติยมปิธรรมังสันนังขชามิตะเติยมปิสังขังสันนังกชามิขอ,อน้อมน,อน ông ông ah ้อมองค์มหาบรมีทูพระองค์ทรงเป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรยัยแด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีมูเราข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาความหลงตอกย้ำม,มกวน จมแช่นอนเนื่งความห่วงห่วงความลังเลความยืดเยื้อความโหยหาอะไรอาวรความอิดอ่อนอ้อยส้อยความคุ้นเคยความเคยชินเดิมๆในทิฏฐิทัศนะในกติอคติ ในค่านิยมอุดมการในวิธีวิธีการในปฏิธานทั้งหลาย <c oughs> ที่ไม่ตรงต่อพระสัทธรรมขอประกาศสลาประกาศถอนความลงยึดติดในจริตจ,จารีขนบธรรมเนียมประเพณีในอำนาจในอำนาจหน้าที่ <c oughs> ในจริตอนุสั์ในโลกียวิสัยในโลกียสุขความหมกมุ่นในความเป็นความอยู่ในผลในผลประโยชน์ทั้งหลายในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลาย ในธรรมอารมณ์ในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งในเงื่อนไขของตนเองในความฝังจิตฝังใจในทิฏฐิมานะความมาหังการในธรรมทั้งหลายในสัญญาความจำ ความเจ็บช้ำน้ำใจความรู้สึกผิดความผิดหวังปมด้อยปมเด่นทั้งหลายความน้อยอ,อกน้อยใจความปวดร้าวในใจความโศกเศร้าเสียใจความติดข้องค้างคา,าใจทั้งหลาย ขอประกาศสลาประกาศถอนอารมณ์ย้ำคิดย้ำทำการตอกย้ำในจิตในใจมันเกิดจากความหวาดกลัวหวาดผวาทั้งหลายจนก่อให้เกิดความซึมเศร้าหมกมุ่นในตัวมันเองการปิดกั้นปิดบงัง ตนเองจากพระสัธรรรมหรือสิ่งดีงามทั้งหลายขอถอดถอนความเสียดายความหวงแหนความห่วงห่วงในนี่เวนี่กรรมทั้งหลายคำมั่นสัญญาคำสัตย์สาบาน คำปฏิญาณตนความพยาบาทอาฆาตความผูกใจเจ็บการจองเวรจองกรรม,มการพร่ำบนกลดาดคำสาปแช่งทั้งหลายขอถอดถอนการสะกดจิตสะกดวิญ,ญญาณ โดยอำนาจจิตอภินญ,ญาหรือคุณสายมนดำคาถาอาคมความห่วงหวงปรารถนาดีความคาดหวังตั้งเอาที่มีต่อครอบครัวตระกูล หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามความยึดติดในธรรมทั้งหลายในเอกสภาวะทั้งหลายตัณหาความพึงใจความห่วงห่วงความลงยึดติดในตบาชานญาณสติสมาธิ ในพิญญาทั้งหลายปัญหาความอยากดีทั้งทางโลกและทางธรรมความหลงศรัทธาหลงงมงายในความยึดติดต,ต่อองค์มหาบารมีต่อพระสัจธรรมหรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตาม ที่ได้เคยคิดพูดทำในการกีดกันขัดขวางปิดกั้นปิดบงังขัดขวางผู้อื่นจากการให้การสละการสร้างบุญบารมีการบวชการบรรพชาจากความขี้คลายสว่างสวยัย ในพระสัจธ,ธรรมกิดกันให้ไกลห่างจากการโปรสั์หรือการขัดขวางกิดการโปรสัตามองค์มหาบาร,รมีเองก็ตามขอถอดถอนทุกๆุกขณะจิต ที่จ้องแสวงหาความหลุดพ้นความพ้นทุกข์หรือความหลงเข้าใจผิดต่อธรรมทั้งหลายที่คิดว่าเป็นเนื้ออหานิโรนิพานทั้งหมดทั้งสิ้นขอถอดถอนทุกๆสัญญาความจำ ที่เคยมีเกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียนความเข้าใจผิดในการปฏิบัติเอาทำเอาในความหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้นขอถอดถอนความอหังการความหลงลำพอง ความมั่นอ,อกมั่นใจความยึดมั่นในครูบาอาจารย์แห่งตนทั้งหลายหรือความเป็นครูบาอาจารย์ของตนเองทั้งหลายขอถอดถอนความยึดมั่นในทิฏฐิทัศนะทั้งของตนเองและผู้อื่นความยึดมั่น ในศาสตร์ในวิชาต่างๆในแนวทางทั้งหลายอันไม่ตรงต่อพระสัดธรรมขอถอดถอนความลงยึดต,ติดความหวงแหนในฐานะในสถานะในบทบาท ในตำแหน่งหน้าที่ในลาบยศสรนเสริญอันเป็นสมมุติทั้งหลายความมีความเป็นความเห็นความหมายทั้งหมดทั้งสิน้นทั้งทางโลกและทางธรรมขอถอดถอนทุกๆขณะจิต ที่มุ่งสนองตนเองและผู้อื่นโดยอำนาจแห่งโมหะตัญหาอุปาทานจนก่อให้เกิดความหลงวกวนหลงสารวลในมายาทั้งหลายขอถอดถอนทุกๆขนาดจิตที่ยังคงแสวงหา ยังคงหลงตอกยำ้ำความมั่นคกมั่นใจสิ่งรับรองรับประกันทั้งหลายต่อโมหะตัญหาอุบาทานแห่งตนทั้งหลาย,ยลเพื่อการดำเนินไปในความคิดความเชื่อความเห็นความหมาย ที่ตนยึดติดทั้งหลายขอถอดถอนสัจจะอธิษฐานการหลงตั้งเอาหลงจริงจังในการดูแลธรรมุบำรุงปกป้องพระศาสนาหรือองคุณทั้งหลาย ตลอดจนถึงการตั้งสัจจะในการทำงานให้องค์มหาบารมีจนการความหลงยึดติดทั้งหมดทั้งสิ้นขอถอดถอนทุกๆุกขณะจิตที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ ต่อองค์มหาบารมีทุกๆพระองค์ต่อผู้โปรดสัตว์องค์ุรุมหา,คร,หา,ค,ารมครุทั้งหลายองค์บรมครูทั้งหลายด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกอันไม่เหมาะไม่ควรด้วยทิฏฐิทัศนะ ความเห็นความหมายการประมาทปามากลบหลู่ดูหมิน่นดูถูกเหยียดหยามความดื้อรั้นดื้อดึงความน้อยอกน้อยใจด้วยทิฏฐิมานะความหยาบคายหยาบกระด้าง การล่วงเกินล่วงละเมิดทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อยังคงค้างคาทำให้ค่อยเขวลังเลอิดออดอ้อยส้อยทำให้ไม่หมดใจ กับพระสัทธธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีข้าพเจ้าทั้งหลายขอถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญาตาเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลายขออโหสิก,กรรมต่อก,กรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเกิดจากความลังเลการเพิกเฉยเมินเฉยความเกลียดคร้านความดื้อรั้นดื้อดึงทิฏฐิมานะทั้งหลายการไม่นำพา ต่อพระสัทธธรรมต่อการโปรดสัตว์ตามองค์มหาปรมีตลอดจนถึงกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในความขี่คลายสว่างสวยและการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขตขอทรงได้โปรดยกโทษอาโหสิก,กรรมให้แกมูเรล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอาโหสิก,กรรมนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ในนี่เวนี่กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่ยังคงติดค้างต่อเจ้ากรรมในเวต่อคู่กร,รณีกรรมทั้งหลายต่อทุกๆภาคส่วนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเจ้ากรรมนายเวรของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณอันเป็นเหตุขัดขวางไม่ให้โปรสัตว์ตามองค์มหาบารมีขอทดเชยทใช้ ด้วยความที้คลายสว่างสวยในพระศิทธธรรมด้วยอทิวาสนาบารมีในทุกทกทัดด้วยการบวชการสละกการเกื้อกูลต่อพระศาสนาและด้วยการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี ที่เคยมีมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงที่จะมีต่อไปในอนานโคตการอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนทั่วกันไปตลอดแลนานเทิน โอโหสิโอหสิโอโหสีสูสู